มีผู้รักษาประตูที่ดี มิดฟิลด์เล่นดี แต่การป้องกันไม่โฟกัส มาร์กตัวผู้เล่น คนไทยดื่มกระทิงแดง ส่วนคนสิงคโปร์ดื่มไมโล เป็นไดโนเสาร์ คนไทยเรียนรู้จากเรา พวกเขาให้ปีกไก่ และเอาไก่ไปทั้งตัว การแสดงความคิดเห็นแบบติดตลกพูดเปรียบเทียบ นี่เป็นเพียงบางส่วนของคอมเมนต์แฟนบอลสิงคโปร์ หลังจากที่ช้างศึกทีมชาติไทย บุกไปคว้าชัยชนะถึงถิ่นสิงคโปร์ สี่ประตูต่อสอง ในทัวร์นาเมนต์อาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ เก็บ สาม คะแนนขึ้นนำเป็นแชมป์กลุ่ม A เรียบร้อยแล้ว ในมุมมองของแฟนบอลสิงคโปร์กับผลการแข่งขันนัดนี้ พวกเขาเหล่านี้จะมาวิพากษ์วิจารณ์แสดงความคิดเห็นมีรายละเอียดที่น่าสนใจอย่างไรบ้าง ติดตามกันได้ในช่วงต่อไปครับ สวัสดีครับ พบกับสารพัดสารพันกันอีกเช่นเคยครับ ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับ ที่เข้ามาสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้กัน และอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้กับสารพัดสารพัน ยังไงก็ฝากติดตามผลงานกันต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ และสำหรับคลิปนี้เป็นความเคลื่อนไหว หลังจากผลการแข่งขันที่นักฟุตบอลทีมชาติไทยบุกไปชนะทีมชาติสิงคโปร์ด้วยสกอร์ สี่ต่อสอง ประตู ในช่วงหัวค่ำของวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม ซึ่งเป็นการแข่งขันในเกมที่ สาม ของทั้งสองทีม ในกลุ่ม A ทัวร์นาเมนต์อาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ หรือ มิตซูบิชิอิเล็คทริคคัพ ในเกมนี้ต้องถือว่าทั้งสองทีมเล่นกันอย่างเต็มที่ทำให้กองเชียร์ลุ้นกันอย่างสนุก ครึ่งแรกทีมชาติสิงคโปร์ทำเกมรุกกดดันทีมชาติไทย และสามารถยิงประตูขึ้นนำทีมชาติไทยไปก่อนด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อศูนย์ ในนาทีที่ สิบ และ สามสิบสี่ ตามลำดับ และก่อนจะหมดเวลาครึ่งแรกช่วงทดเวลา ทีมชาติไทยทำประตูตีตื้นขึ้นมา หนึ่ง ประตู หมดเวลาครึ่งแรกไทยตามสิงคโปร์อยู่ สอง ประตูต่อหนึ่ง เริ่มครึ่งหลัง ไทยเปิดเกมรุกใส่สิงคโปร์กดดันจนได้ประตูตีเสมอประมาณนาทีที่ ห้าสิบสอง และในนาทีที่ เจ็ดสิบ ก็มีดราม่าเกิดขึ้น เมื่อทีมชาติไทยยิงประตูได้ แต่กรรมการตรวจสอบจาก วี เอ อาร์ ย้อนหลัง ตัดสินว่าเป็นบอลฟาวล์ทำให้ยังเสมอกันอยู่ สอง ประตูต่อสอง จนเข้ามาสู่ช่วงท้ายเกมของครึ่งหลังช่วงทดเวลา ดราม่าตามมาอีกครั้ง เมื่อทีมชาติไทยทำประตูขึ้นนำสิงคโปร์อีกครั้ง แต่กรรมการขอตรวจสอบ วี เอ อาร์ ซึ่งใช้เวลานานมาก เชื่อว่ากองเชียร์ที่ดูถ่ายทอดสดน่าจะมีความกังวลว่าอาจจะเป็นบอลฟาวล์อีกหรือไม่และในที่สุดกรรมการก็ตัดสินให้ทีมชาติไทยได้ประตูขึ้นนำทีมชาติสิงคโปร์ไป สาม ประตูต่อสอง และก่อนที่กรรมการจะเป่านกหวีดหมดเวลาครึ่งหลังทีมชาติไทยทำประตูเพิ่มได้อีกหนึ่งประตู ตอกฝาโลงปิดเกมเอาชนะทีมชาติสิงคโปร์ไปได้ สี่ ประตูต่อสอง ต้องถือว่าเป็นเกมที่ดูสนุกอีกหนึ่งเกมนะครับในทัวร์นาเมนต์นี้จากที่ทีมชาติไทยเราตามอยู่สองประตูเปิดเกมรุกใส่ทำประตูเพิ่มเอาชนะทีมชาติสิงคโปร์ได้ถึงในบ้าน แล้วก็ต้องชื่นชมทีมชาติสิงคโปร์นะครับเขาก็เล่นได้ดี มีโอกาสขึ้นไปทำประตูได้หลายครั้งทั้งครึ่งแรกครึ่งหลัง สู้ได้สมศักดิ์ศรี ได้ใจแฟนบอลสิงคโปร์ที่เข้าไปแสดงความคิดเห็นใน Facebook Fanpage Football Association of Singapore มีกว่า สามร้อย คอมเมนต์ พวกเขาจะมีมุมมองเกี่ยวกับเกมนี้อย่างไรบ้าง เริ่มที่คอมเมนต์แรกเข้ามาชื่นชมทีมชาติไทยว่าการต่อสู้ที่ดีและไม่ยอมแพ้ ทัศนคติจากคนไทย พวกเขาสมควรได้รับชัยชนะ ยินดีด้วยโค้ชไทยปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ ครึ่งหลังเพื่อต่อต้านสิงคโปร์อย่างมีประสิทธิภาพ มุมมองถัดไปบอกว่า ครึ่งแรกสิงคโปร์เล่นดี ถ้าผลครึ่งแรกเป็น สองประตูต่อศูนย์ น่าจะดีกว่านี้หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคุณจะชนะมาเลเซียเพื่อเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ คอมเมนต์ถัดไปยังคงยกย่องนักเตะของเขาว่าทำแล้วสิงคโปร์ภูมิใจดีกว่าครั้งที่แล้วมาก อย่างน้อยก็ได้รับการปรับปรุงสู้ต่อไปนะสิงโต ครับสำหรับแฟนบอลสิงคโปร์เขาเรียกนักเตะของเขาว่าสิงโตนะครับ มุมมองถัดไปกล่าวว่าประเทศไทยเป็นทีมที่แข็งแกร่ง แต่อย่างน้อยสิงคโปร์ก็ยิงสองประตู แทนที่จะเป็นศูนย์ สิงคโปร์เล่นได้ดีกับประเทศไทยคืนนี้ มีคอมเมนต์ตอบกลับมุมมองนี้ เป็นการพูดถึงเกมที่ทีมชาติไทยพบกับมาเลเซียว่า ทีมชาติไทยไม่แข็งแกร่ง พวกเขาไม่สามารถทำประตูได้ในแมตช์ที่พบกับมาเลเซีย เพราะได้ประตูจากความผิดพลาดของผู้รักษาประตู มีอีกคอมเมนต์ตอบกลับมุมมองนี้เพิ่มเติมว่าบางครั้งคิดว่าการแข่งขันฟุตบอล ชนะหรือแพ้ก็ขึ้นอยู่กับโชคดีหรือโชคร้ายเหมือนกัน และอีกคอมเมนต์มาตั้งข้อสังเกตว่าทำไมการตรวจสอบ วี เอ อาร์ มันใช้เวลานานมาก มันเป็นปัญหาด้านเทคนิคหรือไม่ มีคอมเมนต์ตอบกลับแบบติดตลกว่า พวกเขาใช้เครือข่าย สามจี คอมเมนต์ถัดไปพูดเปรียบเทียบผลการแข่งขันไว้ว่า คนไทยเรียนรู้จากเรา พวกเขาให้ปีกไก่และเอาไก่ไปทั้งตัว คอมเมนต์ถัดไปเป็นการวิเคราะห์ผู้เล่นสิงคโปร์ไว้ว่า ปัญหาของทีมสิงคโปร์ของเราคือไม่สามารถรักษาความนิ่งได้ พื้นที่แบ็กซ้ายมีปัญหาแต่ไม่ได้รับการกล่าวถึง และผู้เล่นหลายคนที่ลงเล่นทั้งเกมเหนื่อยล้ามาก อย่างไรก็ตามดีใจที่หนุ่มๆเล่นถึง แผนเกมครึ่งแรกฟุตบอลสิงคโปร์ทั้งหมดมีปัญหา กับการจบเกมเช่นเดียวกับสโมสรชั้นนำของเรา ซึ่งก็แพ้จากการนำในเกม ผู้เล่นต้องมีความตั้งใจที่จะฝึกซ้อมอย่างหนัก เพื่อปรับปรุงความฟิตของพวกเขา แต่มันพูดง่ายกว่าทำ มีการตอบกลับคอมเมนต์นี้ว่าปัญหายังอยู่ในปริมาณของพรสวรรค์ สิงคโปร์มีแค่ เก้า ทีมในสิงคโปร์ลีก ในขณะที่ประเทศไทยมีลีก หนึ่ง สอง สาม รวมมากกว่า สามสิบถึงสี่สิบ ทีมเป็นอย่างน้อย แล้วก็มีคนไทยมาให้ข้อมูลจำนวนสโมสรในลีกของประเทศไทยว่าให้ข้อมูลปัจจุบัน สิบหกบวกสิบแปดบวกหกสิบเก้า เท่ากับ หนึ่งร้อยสาม สโมสร มุมมองถัดไปกล่าวว่าผู้รักษาประตูที่ดี มิดฟิลด์ที่ดี แต่การป้องกันไม่โฟกัส การมาร์กตัวผู้เล่น ฟิตเนส คนไทยดื่มกระทิงแดง คนสิงคโปร์ดื่มไมโล ไดโนเสาร์ แฟนบอลสิงคโปร์คนนี้ต้องใช้เครื่องดื่มชูกำลังมาเปรียบเทียบเลยนะครับ ความคิดเห็นถัดไปบอกว่าครึ่งหลังสิงโตไม่มีคำราม แต่วันศุกร์นี้ต้องเล่นให้หมด โดยเสมอหรือชนะเท่านั้น มีคอมเมนต์ตอบกลับสั้นๆว่าในเกมรับน่ากลัวมาก คอมเมนต์ถัดไปสงสัยจะเป็นการประชดนะครับ โดยเขาบอกไว้ว่าครึ่งแรกยอดเยี่ยม ครึ่งหลังสิงคโปร์เล่นเหมือนสิงคโปร์จริงๆ มุมมองถัดไปเข้ามาตำหนิและชื่นชมทีมสิงคโปร์ไปพร้อมๆกันว่าไม่มีอะไรผิดปกติกับการล่มสลายและการสูญเสียนี่คือเรื่องราวของฟุตบอลสิงคโปร์ในช่วงทศวรรษที่ผ่านมา แต่อย่างน้อย สิ่งเดียวที่ปลอบใจคือสิงโตทำประตูได้สองประตูกับประเทศไทย คอมเมนต์ถัดไปบอกว่าอย่างน้อยก็มีความสุขในช่วงครึ่งแรกขอบคุณสิงโต ครึ่งแรกเป็นการเล่นที่น่าประหลาดใจมากยอดเยี่ยม สู้กับมาเลเซีย โปรดให้แฟนๆมีความสุขตลอดการแข่งขัน ต่อไปเป็นความคิดเห็นปิดท้ายในคลิปนี้นะครับ เป็นการฝากความหวังไว้กับนักเตะของเขาไว้ว่า ก้าวต่อไปนะทุกคนต้องเอาชนะมาเลเซียนัดต่อไป ครับนี่ก็เป็นเพียงความคิดเห็นบางส่วนของแฟนบอลสิงคโปร์หลังจากเกมที่ทีมชาติไทยบุกไปชนะทีมชาติสิงคโปร์ถึงถิ่น สี่ ประตูต่อ สอง มีคอมเมนต์ของแฟนบอลสิงคโปร์จำนวนไม่น้อย ให้การยอมรับฝีเท้านักเตะทีมชาติไทย ส่วนหนึ่งมีความหวังว่านักเตะของพวกเขาจะเอาชนะทีมชาติมาเลเซียเพื่อผ่านไปเล่นในรอบรองชนะเลิศครับถึงแม้ว่านักฟุตบอลเขาจะแพ้กองเชียร์มีอาการผิดหวังบ้างเป็นธรรมดา แต่ยังคงมีกำลังใจให้กับนักกีฬา เป็นเรื่องที่น่าชื่นชมแฟนบอลสิงคโปร์เขานะครับ สรุปผลการแข่งขันกลุ่ม A ช้างศึกทีมชาติไทยของเราการันตีเป็นแชมป์กลุ่มแข่ง สาม นัดได้ เก้า คะแนน ผลต่างประตู สิบสาม ประตู อันดับ สอง Singapore แข่ง สาม นัดมี หก คะแนน กัมพูชาและมาเลเซียอันดับ สาม และอันดับ สี่ แข่ง สาม นัดมีคะแนนเท่ากัน สี่ คะแนน อันดับสุดท้ายติมอร์เลสเตแข่งมา สี่ นัดยังไม่มีคะแนนตกรอบแน่นอนแล้ว Singapore กัมพูชาและมาเลเซีย ลงสนามนัดหน้าต้องชนะเท่านั้น เพื่อจะได้ผ่านเข้าไปเล่นในรอบต่อไป โดย Singapore จะลงสนามพบกับมาเลเซีย ส่วนทีมชาติไทยจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมชาติกัมพูชาในวันศุกร์ที่ ยี่สิบ ธันวาคม เวลาประมาณ สองทุ่ม อย่าลืมติดตามชมตามเชียร์กันนะครับ และนี่เป็นรายละเอียดทั้งหมดที่นำมาฝากกันในคลิปนี้นะครับ รับชมคลิปแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง กับประเด็นต่างๆในคลิปนี้ แสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ และขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิป หากมีข้อมูลคำพูดใดคลาดเคลื่อนไปกราบขออภัยมาณโอกาสนี้ และก่อนจะจากกันไปในคลิปนี้ รบกวนกดติดตามสารพัดสารพันช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆ ของทางช่องสารพัดสารพันถือเป็นการสนับสนุนและให้กำลังใจในการทำคลิปกันต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอให้ทุกท่านสุขกายสบายใจมีเงินทองเหลือกินเหลือใช้ และร่ำรวยกันทุกคนเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ